นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลขึ้นเหนือค่ะไปช่วยผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่หาเสียงนะคะและขอให้ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งเร่งตรวจสอบกรณีที่ไปพบเอกสารบางอย่างที่เชื่อว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตการเลือกตั้งหรือไม่นะคะขอให้ดำเนินการตรวจสอบอย่างตรงไปตรงมาขณะเดียวกันวันนี้มีเวทีให้ผู้สมัครได้แสดงวิสัยทัศน์ตอบคำถามประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สื่อมวลชนและภาคประชาชนเชียงใหม่จัดเวทีดีเบตวาระเชียงใหม่เลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่มีผู้สมัครมาร่วมพูดคุยตอบคำถามและแสดงวิสัยทัศน์ครบทั้งห้าคนภายในหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ประเด็นสำคัญหลักๆที่ชาวบ้านอยากรู้คือเรื่องนโยบายการแก้ปัญหาถนนระบบขนส่งมวลชนน้ำเสียขยะสุขภาพประชาชนและการพัฒนาเมืองค่ะ นายสุริรัตน์ ตรีมันคาภาคประชาชนชาวเชียงใหม่แสดงความเห็นว่าอยากให้การเลือกตั้งครั้งนี้แข่งขันกันด้วยนโยบายให้เป็นไปอย่างบริสุทธิ์และอยากให้คนที่มีความรู้ความสามารถได้เข้ามาบริหารช่วยเหลือพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่
อยากได้นายกเทศมนตรีที่เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ แล้วก็มากันอย่างตรงไปตรงมาภายใต้นโยบายนะคะของแต่ละคน แล้วก็หวังว่าจะมาแบบ ได้รับเสียงอย่างอย่างจริงใจนะคะจริงจังจากประชาชนไม่ใช่เสียงที่ถูกชักจูงหรือดึงดูดด้วยกระบวนการวิธีการต่างๆ
ขณะที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลในฐานะผู้ช่วยหาเสียงของพรรคประชาชนก็ลงพื้นที่ชุมชนช้างม่อยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะไปร่วมหาเสียงให้กับผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่และสมาชิกสภาเทศบาลนครเชียงใหม่พรรคประชาชน มีนางสาวเพชรรัตน์ใหม่ชมพูสสเขตหนึ่งพรรคประชาชนที่ร่วมลงพื้นที่ด้วยนะคะตัวนายพิธาพูดคุยกับชาวบ้านขอให้เลือกตัวแทนของพรรคระบุว่าสิ่งเร่งด่วนที่ต้องทำคือการพัฒนาพื้นที่และแหล่งท่องเที่ยว นอกจากนั้นนายพิธาก็ยังระบุถึงกรณีพรรคประชาชนพบสมุดโพยที่มีข้อความและรายชื่อที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งครั้งนี้ว่าตัวแทนพรรคประชาชนเชียงใหม่นำไปมอบให้กับกกต.แล้วซึ่งข้อมูลที่ปรากฏก็มีทั้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์เชื่อว่ากกต.จะดำเนินการตรวจสอบอย่างตรงไปตรงมาไม่แบ่งแยกว่าเป็นพรรคใด
ร้องไปทางกกต.ให้รีบมีคำตอบให้กับประชาชนโดยเร็วนะครับเพราะว่าเท่าที่ดูในรูปที่ถ่ายมาตามสื่อมวลชนจากจาการ์ตาที่ดูเนี่ยก็เห็นชื่อค่อนข้างที่จะชัดเจนมีชื่อมีสถานที่มีจำนวนคนไอ้ตรงนี้นี่ก็เป็นสิ่งที่น่าน่ากังวลใจในระบบประชาธิปไตยที่การเลือกตั้งแม้จะเป็นการเลือกตั้งแค่เทศบาลแค่แสนกว่าคนเนี่ยก็มีการบริหารจัดการกันแบบนี้ก็หวังว่าคนเชียงใหม่จะรู้ทันนะครับแล้วก็ไม่ยอมขายสิทธิ์ขายเสียงไม่ยอมที่จะรับเงินใครไปฟังปราศัยอย่างที่เขาพยายามที่จะทำ
ช่วงค่ำวันนี้ค่ะนายพิธาจะขึ้นเวทีปราศัยให้กับนายธีรวุฒิแก้วฟองผู้สมัครนายกเทศบาลนครเชียงใหม่พรรคประชาชนบริเวณหอพื้นถิ่นล้านนาตรงข้ามกับอนุสาวรีย์สามกษัตริย์อำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะขณะที่การเลือกตั้งนายกและสมาชิกเทศบาลนครเชียงใหม่นั้นจะมีขึ้นวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ